กันจอมพลังของแท้หรือของเทียมเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับหลังจากที่คุณไอซ์รัชนกนะครับมีการตั้งคำถามขึ้นมาครับคุณกันจอมพลังนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าซึ่งก็มีแง่มุมใหญ่ๆที่เรามาจับตามองกันนะครับว่าเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องเท็จเรื่องใหญ่ๆเลยก็มูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยเขาไม่มีคุณกันจอมพลังอยู่ในชื่อของ ผู้บริหารในนั้นนะครับแต่ว่าเป็นน้องที่สนิทกันที่เขาออกมาชี้แจงนะน้องที่สนิทและมีความสามารถเอาชื่อไปใส่เฉยๆเพื่อคุณกันเขาช่วยเหลือสังคมเยอะถูกไหมเขาก็ใช้ภาพลักษณ์ในการสร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เงินบริจาคก็ไปช่วยประชาชนเยอะแยะมากมายส่วนที่เราพูดถึงเลยคือดีก็ดีจริงๆครับเวลามีน้ำท่วมมี ปะทะกับเขมรอะไรเงี้ยก็ไปช่วยเยอะไปสร้างบังเกอร์ไปช่วยทหารนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายแต่คุณไอซ์ก็ตั้งคำถามว่าแล้วที่มาที่ไปของเงินเนี่ยมันเป็นยังไงมันชัดเจนแค่ไหนคุณกันก็ตอบมาเลยครับว่ามันชัดเจนเราสามารถกางออกมาได้หมดเลยอันนี้ก็ต้องไปตามกันต่อนะครับว่าเขาจะชัดเจนได้แค่ไหนส่วน คนที่เป็นผู้บริหารของมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแค่ไหนแล้วการโยงของ กันจอมพลังกับ คุณธรรมนัสเนี่ยมันมีประเด็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามีการใช้ฮอของเฮลิคอปเตอร์นะของหลวงที่แบบไม่สามารถใช้ในกิจการแบบนี้ได้แล้วเอามาใช้ได้ยังไงใครเป็นคนเซ็นใครเป็นคนอนุมัติ มันซับซ้อนเหมือนกันแต่ฝั่งแฟนคลับของกันจอมพลังหรือประชาชนเองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอันนั้นนะเขาเอามาเพื่อช่วยประชาชนแต่อย่าลืมนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เรามองแบบสองมุมเนาะผมชื่นชอบอยู่แล้วที่ไปชอบที่ไปช่วยประชาชนอยู่แล้วแต่อีกมุมหนึ่งที่เราแบบสงสัยกันก็คือ การช่วยตรงนี้มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์เพื่อไปหาเสียงทางการเมืองหรือเปล่าเพราะมันก็เป็นไปได้สมมติว่าอ่ะ คุณกันจอมพลังเนี่ยช่วยคุณธรรมนัสหาเสียงในด้านของภาพลักษณ์ตรงนี้ประชาชนก็ชอบมากแล้วเวลาเขาทำอะไรเกี่ยวกับทางผลประโยชน์ของส่วนตัวมันมีผลทางอ้อมใช่ไหมแฟนคลับกันจอมพลังอย่าดราม่าใส่ผมแล้วกันนะเพราะว่าเราก็ต้องพูดความจริงเนาะรายงานสองฝั่งว่าเฮ้ยความจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเรามาดูตื้นลึกหนาบางถ้าสมมตินะ กันจอมพลังเนี่ยเอาส่วนได้ส่วนเสียของเงินบริจาคไปหายไป เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือผลประโยชน์ส่วนตัวกับทีมงานหรือพวกพ้องต่างๆมันก็ไม่ดีถูกไหมแต่ส่วนที่ช่วยเหลือดีอยู่แล้วครับดีอยู่แล้วมากๆไหนจะกระทรวงเกษตรที่มีงานของให้คุณกันไปแต่ว่าเขาก็ชี้แจงว่า งานก็ได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมายคุณกันรวยจากไหน จากที่ไม่มีอะไรกลับมารวยทำธุรกิจอะไร ก็มีการสืบค้นกันมานู่นนั่นนี่คุณกันเองก็มาชี้แจงได้อย่างชัดเจนพอสมควรเหมือนกันแต่ว่า หลายคำถามที่ยังตอบไม่ได้มันก็เป็น เป็นอะไรที่เราก็อยากหาคำตอบใช่ไหมล่ะส่วนที่ดีเราว่าดีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าความดีเหมือนแบบ เจ้าองค์เจ้าวาดต่างๆที่ผ่านมาหรือว่าหมอดูหมอผีต่างๆที่ภาพลักษณ์ดูดีแล้วสุดท้ายแล้วเบื้องลึกมันเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งที่มีอิทธิพลมันก็ไม่เหมาะสมที่จะมาทำแบบนั้นถ้าใครที่ทำองค์กรแบบช่วยเหลือสังคมแล้วทำด้วยใจจริงๆอันนี้ควรสนับสนุนอย่างมากอยู่แล้วอันนี้ผมเข้าใจ แต่ กระแสดราม่าที่ไปโจมตีคุณไอซ์ก็อาจจะเป็นฝั่งแฟนคลับของคุณกันจอมพลังอะนะว่าเอ้ยทำไมคุณเป็นสสไม่ทำอะไรให้ประชาชน แล้วทำไมต้องออกมาทำร้ายคนที่ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้แต่อีกมุมนึงแฟนคลับคุณไอซ์ก็บอกว่าเขาออกมาทำเพื่อประชาชนประชาชนที่ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงอาจจะโดนหลอกลวงอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็มองได้สองมุมครับทุกคนมองยังไงครับมองว่าคุณกันเนี่ยของแท้หรือของเทียมหรือว่าคุณไอซ์เนี่ย ทำเพื่อหาเสียงหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้หมดอันนี้เรามองอย่างเป็นกลางแบบสองมุมเลยนะ คือคนในกระแสก็จะมองแบบหลายมุมแบบนี้อยู่แล้วเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วเนี่ย คือคุณกันเองต้องมาชี้แจงให้ชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรและก็คุณธรรมนัสเนี่ยมันมีตื้นลึกหนาบางแค่ไหนยังไงแต่ คุณไอซ์เองก็ต้องชี้แจงเหมือนกันนะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเพื่อประชาชนที่ไม่รู้ข้อมูลด้านนี้จริงๆซึ่งตอนนี้เขาก็ออกมาชี้แจงอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ต้องมาตามมันต่อว่าเฮ้ยเรื่องจริงแล้วเนี่ยคุณกันเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆเพื่อทหารเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมของประเทศจริงๆและคุณไอซ์เองก็ต้องมาชี้แจงเหมือนกันครับว่า คุณไอซ์ทำเพื่อประชาชนให้รู้ข้อมูล ข้อเท็จจริง เรื่องนี้แบบ กระแสตอนนี้มันแรงมากจริงๆนะว่าคุณกันจะไปต่อหรือว่าจะเป็น เหมือนเจ้าว่าต่างๆหรือเป็นตามหมอดูต่างๆหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็หวังว่านะหวังว่าคนที่ทำเพื่อสังคมหรือว่าทำเพื่อประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสสหรือคนทั่วไปที่เป็นมูลนิธิต่างๆเนี่ย ทำเพื่อประชาชนจริงไหมก็อยากให้มีคนดีๆเยอะๆและทำจริงๆอยากให้ประเทศ พัฒนาและให้ประชาชนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นไม่ใช่แบบอยู่ในขั้วอำนาจตลอดไปแล้วก็ ชิบหายกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะลำบากกันไปเรื่อยๆสบายแค่บางจุดแต่ว่า เอื้อประโยชน์ต่อทางอ้อมอะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยวรายละเอียด รอเขา เปิดโปงกันมาก่อนแล้วกันแล้วก็บทสรุปเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อยๆแบบนี้แล้วกันครับกับการมองแบบสองมุมแบบเอ็มจนถึงหมู่บ้านใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็มาคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยแล้วกันครับคอมเมนต์ได้หมดเลยแต่ขอแบบสุภาพแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ครับผม